ตอนนี้เราจะจองที่นั่งนะคะ กลับไปที่โตเกียวโดย Shinkansen ก่อนอื่นเลือกภาษาก่อน หลังจากเลือกภาษาแล้วก็ใส่ตั๋วเข้าไป Vänta, wait, one by one and then แล้วก็เลือกตัวนี้ Discount ticket or not?
Yeah, I think we have discount ticket.
แล้วก็
Then
ใส่อีกอันหนึ่งค่ะ มันก็จะขึ้นว่าสองอัน เดี๋ยวรอกัน สอง ticket แล้วก็เลือกตัวนี้ จากนั้นเราก็เลือกจุดหมายปลายทาง ตอนนี้เราอยู่ที่อุโซโนมิยะนะคะ แล้วก็จุดหมายปลายทางก็คือเราจะไปที่โตเกียว อันนี้โตเกียว โอเค สองคนไปโตเกียววันนี้ แล้วก็ search เอาเวลาที่ใกล้ที่สุด จะมีอีกทีหนึ่งตอน 5 โมง 47 โอเค เรายืนยันแล้วก็เลือก select ดูเช็คอีกที แล้วก็ confirm No seat, they don't have seat.
There are few seats left. There's no seats now.
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คนเยอะมาก
Take this two. Take this two.
เพราะว่าเป็นเวลาที่คนเยอะแล้วมันไม่มีที่เลือกให้นั่งค่ะ เราจะต้องเลือกอะไรก็ได้ที่เราจะสามารถเดินทางไปได้ โอเค ticket ออกมาแล้วค่ะ เป็นอันเรียบร้อย อันนี้คือตั๋วของเรานะคะ อันแรกคือ JR tokyo wide pass เราใช้ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัวนี้ออกมาตอนเราไปจองที่นั่ง ก็จะเป็นจากอุซุโนมิยะไปโตเกียว วันที่ 28 แล้วก็เวลา 17:47 เราจะนั่งที่โบกี้ที่ 16 อันนี้ของหญิงเป็น seat ที่ 6B ส่วนของโจนัสได้คนละที่กัน เพราะว่าเราไม่สามารถ book ด้วยกันได้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเยอะที่สุด ก็เลยต้องแยกกันนั่ง โอเค